สินค้าของ Join&Coin ไปขายเนี่ยเราต้องทราบเรื่องหนึ่งก่อนนะครับที่เป็นพื้นฐานของสินค้าของ Join&Coin เลยนะฮะนั่นก็คือบริษัท Join&Coin Corporation เป็นหนึ่งในบริษัทธุรกิจเครือข่ายชนิดหนึ่งครับธุรกิจเครือข่ายคืออะไรก็คือขายตรงนั่นแหละฮะเจ้าที่เราเคยรู้จักกันมาล่ะครับทั้งแอมเวย์ทั้งกิฟฟารีนทั้งซูเหลียนอันนี้คือธุรกิจเครือข่ายหรือธุรกิจขายตรงเท่านั้นเพราะฉะนั้นเมื่อธุรกิจ Join&Coin เป็นธุรกิจเครือข่ายขายตรงแสดงว่าสินค้าของเขาเนี่ยจะมีวัตถุประสงค์ที่ไม่เหมือนกับสินค้าทั่วๆไปสินค้าทั่วๆไปมีวัตถุประสงค์คือซื้อมาขายไปกำไรส่วนต่างเราเอาไว้เป็นรายได้สำหรับเราแต่ธุรกิจ Join&Coin ครับเรามีสินค้าที่ดีมีคุณภาพเพื่อเป็นเครื่องไม้เครื่องมือให้กับผู้ที่เข้ามาเป็นสมาชิกโดยที่เราไม่ต้องลงทุนสูงไม่ต้องลงทุนสูงไม่ต้องสต็อกของเองไม่ต้องเปิดบิลไม่ต้องมีเงินหมุนเวียนเพราะสิ่งเหล่านี้เนี่ยธุรกิจ Join&Coin เขา support ให้เรามันก็จะเหมือนกับธุรกิจแบบ Level Up คือธุรกิจ Join&Coin มีอะไรเราสามารถที่จะหยิบยกนวัตกรรมของ Join&Coin เนี่ยเอาไปใช้ได้เลยซึ่งหนึ่งในนั้นนั่นก็คือสินค้าของ Join&Coin ครับสินค้าของ Join&Coin เนี่ยมี concept ตรงนี้ครับว่าเปลี่ยนทุกๆรายจ่ายให้กลับมาเป็นรายรับเพียงแค่เปลี่ยนที่ซื้อเพราะฉะนั้นหลักการของเขาเขาไม่ได้เน้นเรื่องของกำไรเงินส่วนต่างระหว่างราคาทั่วไปกับราคาสมาชิกแต่เขาเน้นในเรื่องของการบริโภคครับบริโภคถึงจะมีรายได้การบริโภคของใครการบริโภคของตัวเราเองและการบริโภคของผู้คนที่เป็นเพื่อนสมาชิกของเราเขาจะเน้นเรื่องของการสร้างเครือข่ายผู้บริโภค ชวนเขาเข้ามาทำอะไรครับไม่ใช่เข้ามาชวนคนต่อไปนะฮะชวนเขาเข้ามาบริโภคสินค้าใน Join&Coin เปลี่ยนความคิดเขาให้เปลี่ยนทุกๆรายจ่ายของเขาให้กลายมาเป็นรายได้ของเขาเองไม่ใช่รายได้ของเรานะฮะรายได้ของเขาเองซึ่งเราจะได้ผลประโยชน์จากการบริโภคของทุกคนที่อยู่ใต้รหัสสมาชิกของเราหรือใต้องค์กรเครือข่ายผู้บริโภคของเรานี่ครับทรงมันเป็นแบบนี้เพราะฉะนั้นเรื่องของราคาจึงกำหนดไว้ตายตัวเรื่องของการจำหน่ายตามร้านขายของทั่วๆไปจึงไม่มีเราจะจำหน่ายสินค้าผ่านเพื่อนสมาชิกเท่านั้นเราไปหน้าโรงงานไปกะจะไปซื้อแบบล้านชิ้นเขาก็ไม่ขายเขาจะขายผ่านบริษัท Join&Coin ซึ่งบริษัท Join&Coin เขาก็จะขายผ่านในเรื่องของสมาชิกหรือตัวแทนจำหน่ายหรือทีมงานของเรา upline downline แบบนี้ upline downline ที่เขามีรายได้ไม่ใช่ว่ามีรายได้จากการชวนคนเข้ามาสู่ระบบนะฮะคือยิงอยู่ครับคือชวนคนเข้ามาเนี่ยมันสามารถที่จะก่อเกิดให้เกิดรายได้ได้แต่ถ้าเกิดชวนเขาเข้ามาแล้วเขาไม่ได้ทำอะไรต่อมันก็ไม่ได้เกิดประโยชน์กับองค์กรของเรานะฮะการที่เราจะมีรายได้ในธุรกิจนี้เราจะต้องชวนเขาเข้ามาเพื่อให้เขามาบริโภคแต่ก่อนที่เราจะชวนให้เขาเข้ามาบริโภคเราต้องบริโภคก่อนครับเราต้องบริโภคก่อนให้เกิดความประทับใจก่อนให้รู้สึกว่าเฮ้ยสินค้าของ Join&Coin มันดียังไงมันมีข้อเด่นข้อดีมากกว่าสินค้าตามท้องตลาดแบบไหน แล้วเอาความประทับใจนี้ไปบอกเล่าให้กับผู้คนได้ทราบ ให้เขาว้าว ให้เขาอยากจะได้สินค้าของ Join&Coin เนี่ยไปใช้ พอใช้แล้วเขาก็จะเข้ามาสู่ระบบเครือข่ายผู้บริโภคของเรา แล้วทีนี้เขาก็จะมีการบริโภคในครัวเรือนของเขา แล้วเขาก็จะแนะนำบอกต่อต่อไปต่อไปต่อไปในความประทับใจของเขา เนี่ยคือคอนเซปต์ครับ เพราะฉะนั้นพอเป็นแบบนี้แล้วแสดงว่าสินค้าของ Join&Coin ทุกชิ้นไม่ได้เกิดมาเพื่อทำกำไร แต่เกิดมาเพื่อเปิดใจลูกค้า เปิดใจคนที่เขาสนใจ ให้เขาเข้ามาสู่ระบบของ Join&Coin ให้เขาเข้ามาเห็นโอกาสว่าเฮ้ยธุรกิจนี้สามารถที่จะสร้างรายได้จากการขยายเครือข่ายผู้บริโภคของเราได้ เรามีนวัตกรรมนู่นนี่นั่น เราสามารถที่จะเอานวัตกรรมของ Join&Coin ไปสร้างรายได้จากนู้นทางนี้ทางโน้นอะไรอย่างนี้ หรือจะชวนคนเขาเข้ามาเพื่อมาเห็นโอกาสเข้ามาสู่ระบบของ Join&Coin สินค้าของ Join&Coin เป็นแบบนี้ครับ เขาทำเอาไว้เปิดใจเมื่อเขาทำเอาไว้เปิดใจแสดงว่าสินค้ามันจำเป็นต้องดีมีคุณภาพและให้เกิดความประทับใจให้เร็วที่สุดมันถึงจะมัดใจคนได้ใช่ไหมแต่ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้มีข้อดีข้อเด่นเขาก็ไปซื้อตามท้องตลาดเหมือนเดิมจึงไม่แปลกเลยครับว่าธุรกิจเครือข่ายไม่ว่าจะยี่ห้อไหนก็แล้วแต่ครับสินค้าของเขาจึงเป็นสินค้าที่ดีมีคุณภาพมากกว่าตามท้องตลาดเขาต้องทำให้ดีเพื่อให้เกิดความประทับใจพอเกิดความประทับใจเขาก็จะเปิดใจเมื่อเปิดใจเราก็จะชวนเขาเข้ามาสู่ระบบให้เขาเข้ามาศึกษาระบบการปันผลโอกาสในการสร้างรายได้โอกาสในการทำธุรกิจร่วมกันโอกาสที่จะเข้ามาเป็นคู่ค้ากับเรามันเป็นในรูปแบบไหนเห็นไหมครับว่าสินค้าของ Join&Coin มีไว้เพื่อเปิดใจไม่ใช่ว่ามีไว้เพื่อค้ากำไรอ้าวแล้วแบบนี้เราจะมีกำไรแบบไหนล่ะกำไรหาได้ไม่ยากครับและยิ่งเป็นธุรกิจ Join&Coin ด้วยแล้วนะฮะกำไรไม่ยากเลยเนื่องจากสินค้าของ Join&Coin มีมากกว่า 30,000 รายการครอบคลุมในด้านการใช้ชีวิตไม่ว่าจะเป็นอุปโภคบริโภคความงามสุขภาพรถยนต์เกี่ยวกับการเกษตรเกี่ยวกับเครื่องใช้ไฟฟ้ากลุ่มประกันกลุ่มเติมเงินคือทุกคนน่ะที่เป็นมนุษย์อ่ะเขาจำเป็นต้องใช้สินค้าเหล่านี้อยู่แล้วมาม่ากะปิปลากระป๋องข้าวสารอาหารแห้งเขาต้องซื้อใช้อยู่แล้วไม่ว่าจะซื้อกับเราหรือจะซื้อกับร้านสะดวกซื้อทั่วไปก็เถอะเราชวนเขาเข้ามาเปลี่ยนที่จ่ายย้ายที่ซื้อเขาก็สามารถที่จะมีรายได้คืนกลับจากการบริโภคของเขาเองได้ด้วยเพราะอะไรถึงเป็นอย่างนั้นก็เพราะว่าสินค้าของ Join&Coin มันมีคะแนนไงพอคะแนนเหล่านี้เอาไว้สะสมเพื่อปันผลตามแผนการตลาดของ Join&Coin ไงอย่าลืมนะฮะว่า Join&Coin เป็นธุรกิจเครือข่ายเขาจะมีคะแนนปันผลหรือเขาเรียกว่า PV ตรงนี้เองล่ะครับที่เป็นรายได้มหาศาลที่แท้จริงเป็นรายได้ของ Join&Coin ที่แท้จริงไม่ใช่กำไรจากการซื้อมาขายไปกำไรจากการซื้อมาขายไปมันเป็นเพียงแค่น้ำจิ้มเล็กๆน้อยๆแต่ถ้าเกิดเราอยากจะมีรายได้ที่ยั่งยืนเราต้องเล่นในเรื่องของแผนการตลาดซึ่งแผนการตลาดมันก็จะแปรผันไปตามคะแนนสะสมคะแนนสะสมมันก็จะแปรผันไปตามการบริโภคสินค้าของเราและของผู้คนที่อยู่ใต้รหัสสมาชิกของเรานี่ต่างหากครับคือบ่อเกิดของรายได้ของธุรกิจ Join&Coin แต่ถามว่าเราจะเอาไปขายเพื่อค้ากำไรได้ไหมก็สามารถทำได้ สามารถทำได้ครับ Join&Coin ไม่ได้กำหนดหรือบังคับตายตัวขนาดนั้น แต่ผมอยากจะบอกว่าการที่เราจะค้าขายอย่างเดียวแล้วหวังว่าจะร่ำจะรวยอย่างใครเขาเนี่ยหรือจะประสบความสำเร็จในธุรกิจ Join&Coin เนี่ยมันต้องออกแรงเยอะทำงานคนเดียวไม่ได้ ธุรกิจ Join&Coin ทำงานคนเดียวไม่ได้นะครับเนี่ยมีในเรื่องของโปรโมชั่นนู่นนี่นั่นมีสาขาคอย support เพราะฉะนั้นเราไม่จำเป็นต้องสต็อกของ เราไม่จำเป็นต้องเปิดบิล ไม่จำเป็นต้องลงทุน สมัครสมาชิกสินค้าหมดก็ไปซื้อ เงินส่วนต่างโอเค แล้วก็เก็บไว้เป็นรายได้ ปันผลของเรา แต่นี่มันเป็นเพียงแค่น้ำจิ้มเฉยๆอะฮะ Join&Coin มีอะไรอีกมากมายครับ Join&Coin เป็นได้ทุกอย่าง และถึงแม้ว่าธุรกิจ Join&Coin จะเป็นธุรกิจเครือข่ายแต่มันก็อุดมไปด้วยวิธีการแบบร้านสะดวกซื้อ แล้วก็แฟรนไชส์ modern trade ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นธุรกิจนี้เขาทำงานกันเป็นทีมนะครับเขาต้องทำงานกันเป็นทีม ถ้าเกิดทำคนเดียวนะโหเหนื่อย เหนื่อยมากๆเลยนะครับ เรามาดูเรื่องของแผนการตลาดกันดีกว่านะครับ หลังจากที่เราสมัครสมาชิกนะครับสมัครสมาชิกแล้ว แต่ว่าคนที่จะมีรายได้คืนกลับตามแผนการตลาดของ Join&Coin เนี่ยต้องพัฒนาตัวเองครับให้เป็น Gold Distributor หรือหุ้นส่วนระดับทอง นะครับ อันนี้เป็น GD เห็นไหมสีทอง ถ้าเป็น Member เนี่ยคือยังไม่มีคะแนนใดๆทั้งสิ้นในการสะสมนะฮะ แต่ถ้าเกิดเราสะสมคะแนนครบ 3,825 คะแนนปุ๊บ เราก็จะได้เป็น GD แล้ว 1 คน 1 คนเนี่ยสามารถที่จะเปิดรหัสสมาชิกของตัวเองได้สูงสุดถึง 15 รหัสสมาชิก หลังจากนั้นเราก็จะสร้างรายได้จากการบริโภคของเราและของผู้คนในองค์กรของเรานะครับ ยกตัวอย่างเช่นเรามีการบริโภคเราก็จะมีรายได้คืนกลับนะครับ ถ้าเกิดบริโภคอย่างต่อเนื่อง เราก็จะมีรายได้คืนกลับในส่วนของส่วนส่งเสริมการขาย และถ้าเกิดเรามีทีมงานทุกๆ ผลงานที่อยู่ใต้รหัสสมาชิกของเราถือเป็นผลงานของเราทั้งหมดครับ ไม่ว่าทีมงานคนนั้นเขาจะอยู่ในชั้นที่เท่าไหร่ก็ตามขอเพียงแค่เขาอยู่ใต้รหัสสมาชิกของเรา ถือเป็นทีมงานของเราทั้งหมดครับ ไม่ว่าเขาจะมาจากที่ไหน ไม่ว่าเราจะรู้จักหรือไม่ ไม่ว่าใครจะโยนคนลงมาหรือเปล่า ขอเพียงแค่รหัสนั้นอยู่ใต้รหัสสมาชิกของเราถือเป็นทีมงานของเราทั้งหมด ทุกๆ คะแนนที่อยู่ใต้รหัสสมาชิกของเราขึ้นมาสะสมให้กับเราทั้งหมดเลยครับ กินลึกลงไปแบบนี้ทุกชั้น 100%เมื่อสะสมครบ 3,400 คะแนนทั้งซ้ายและขวาในแผนรายวัน สะสมครบเมื่อไหร่จับคู่จ่ายได้ทันทีรับ 1,000 บาท ตรงนี้แหละครับผมที่จะช่วยทำให้เรามีรายได้ที่มหาศาลมากกว่ากำไรจากการขายแล้วเป็นรายได้ที่มันมั่นคง ยั่งยืน ยาวนาน ถึงแม้เราจะหยุดทำแล้วก็ตาม แต่ถ้าเกิดว่าทีมงานของเราไม่หยุดบริโภค ทีมงานของเราไม่หยุดขยายงานต่อ ไม่หยุดที่จะสร้างทีมงานของเขาต่อ เราก็ยังคงมีรายได้อย่างต่อเนื่องอย่างต่อเนื่องอย่างต่อเนื่องไปเรื่อยๆนะครับยกตัวอย่างเช่นผมแนะนำนาย A กับนาย B มา สอนให้เขาว่าเอ้ย Join&Coin มีโอกาสในการทำธุรกิจแบบไหนเฮ้ย A กับ B เขาก็เอ้ยอยากจะมีรายได้เหมือนกับเราเว้ยเขาก็ไปแนะนำกขคงกของงก็ได้รับการสอนจาก A กับ B ที่เอาความรู้เราไปสอนเหมือนกันนะครับกขคงเห็นโอกาสทางธุรกิจขยายออกไปอีกครับ คนละ 2 คนละ 2 คนละ 2 เห็นไหมฮะถึงแม้ว่าเขาขยายแต่เราก็มีรายได้ จากการขยายของเขาด้วย อันนี้เราไม่ได้แนะนำบอกต่อ 1 2 3 4 5 6 7 8 เลยฮะ เราไม่รู้จักเลย แต่การที่กขคงมีการแนะนำบอกต่อ 1 2 3 4 5 6 7 8 เราได้รายได้ของเขาไปด้วยครับ 4,000 บาท เนื่องจากซ้าย 4 หน่วยขวา 4 หน่วย จับคู่จ่ายได้ 4 คู่ รับ 4,000 บาท แบบนี้เป็นต้นนะครับ และถ้าเกิดว่าทีมงานของเรายังไม่หยุดบริโภค ยังไม่หยุดขยายทีมงาน ยังไม่หยุดขยายสาขาของเขา มันก็ไปต่อได้เรื่อยๆครับ ถามว่าทำไมเขาถึงไม่หยุด ก็เพราะว่าเขามีรายได้ไง ตัวผมในวันนี้คือตัวเขาในวันหน้า ผมสามารถขยายองค์กรได้ เพื่อนๆเข้ามาปุ๊บ เพื่อนๆสามารถที่จะขยายองค์กรได้เหมือนกัน ด้วยสินค้าของ Join&Coin เอาไปเปิดใจเขา และให้เขาเข้ามาสู่ระบบของธุรกิจ Join&Coin แล้วเข้ามาศึกษาว่าธุรกิจ Join&Coin มีโอกาสในการสร้างรายได้ในรูปแบบไหน ซึ่งรูปแบบนี้นะครับสามารถสร้างโอกาสให้เรามีรายได้วันละพันสูงสุดถึง 15,000 บาทต่อ1ศูนย์ธุรกิจเลยนะ และเป็นรายได้ที่มหาศาลไม่มีเพดาน ใครทำได้ 15 คู่ในวันนั้นก็รับไปเลยครับ 15,000 ไม่ต้องมานั่งเก็บกินกำไร 5 บาท 10 บาท อันนี้ 15,000 เห็นไหมครับ หลายๆคนเขาก็ทำได้ แต่อย่างว่านะครับ คนทำก็ต้องได้ คนไม่ทำก็ไม่ได้ อันนี้มันแฟร์ๆมันยุติธรรมอยู่แล้ว เราไม่ได้ทำงานบนหลังคน เราต้องออกแรงในช่วงแรก เพื่อสร้างเครือข่ายผู้บริโภคของเรา เพื่อสร้างองค์กรของเราให้เข้มแข็ง และทีนี้เราก็จะมีรายได้คืนกลับเก็บกินจากการบริโภคของเขา แล้วคนเหล่านี้เขาก็อยากจะเติบโตเหมือนกับเรานี่แหละเนี่ย A กับ B เขาก็อยากจะเติบโตเหมือนกับเรากขคงเขาก็อยากจะเติบโตเหมือนกัน 1 2 3 4 5 6 7 8 เขาก็อยากเติบโตเหมือนกัน เขาก็ขยายเหมือนกับเรานี่แหละ มันก็ขยายต่อไปเรื่อยๆ การขยายของเขา ยิ่งเขาประสบความสำเร็จ เราก็จะยิ่งประสบความสำเร็จไปด้วย ยิ่งเขาเติบโต เราก็ยิ่งเติบโตไปด้วย เพราะฉะนั้นหน้าที่ของเราคือสอนให้ผู้คนเหล่านี้ทำให้เป็น พอเขาทำเป็นทีนี้เราปล่อยเขาได้แล้วครับ เราเป็นพี่เลี้ยงเขา เรามีหน้าที่ในการสอน และสอนอย่างจริงจังและจริงใจด้วย เพราะอะไรครับ เพราะถ้าเกิดว่า A ล้มเหลว เราก็ไม่ได้อะไร แต่ถ้าเกิดว่า 1 ประสบความสำเร็จ เราจะประสบความสำเร็จด้วยครับ ความสำเร็จของ 1 จะขึ้นมาหาเราด้วย และถ้าเกิด 1 สำเร็จ 8 สำเร็จ ทีนี้เราตีพุงนอนอยู่บ้านได้เลยครับ วันละพันเข้ามาหาเราแน่นอนครับ วันละพัน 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 ถึง 15,000 บาทเข้ามาหาเราแน่นอน แต่ถ้าเกิดเราอยากจะมีรายได้ที่เพิ่มมากขึ้น มากกว่านั้น แล้วก็รวดเร็วกว่านั้น ก็สมัครหลายๆ GD ไง ก็เพราะว่า Join&Coin เนี่ยบอกว่า 1 คนสามารถที่จะมีรหัสสมาชิกของตัวเองได้สูงสุดถึง 15 รหัสสมาชิก เปรียบเสมือนเรามี 15 ร้านค้าครับ เปิด 1 ร้านค้ากับเปิด 15 ร้านค้าอย่างไหนจะมีโอกาสสร้างรายได้ที่มากกว่ากันครับ นี่นะครับเป็นปกติของเราอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นนี่คือวัตถุประสงค์ของสินค้าของ Join&Coin ที่เราประทับใจ ความประทับใจนี้สามารถสร้างรายได้ให้กับเราได้ ถ้าวันนี้เราประทับใจอยู่คนเดียวแล้วไม่บอกใคร มันก็จบแค่เท่านั้น เราก็จะประทับใจในสินค้า เราก็จะได้ผลลัพธ์ในสิ่งที่เราได้อยู่คนเดียว เก็บเงียบอยู่คนเดียว แต่ถ้าเกิดเรามีการแนะนำบอกต่อ มีการขยายข่าวคราวประชาสัมพันธ์ออกไป แล้วสามารถดึงเขาเข้ามาสู่ระบบของธุรกิจ Join&Coin ด้วยตัวสินค้าเหล่านี้ เปิดใจให้เขาเข้ามาสู่ระบบของ Join&Coin ทีนี้เราจะมีโอกาสสร้างรายได้จากการบริโภคของตัวเขาเองนะฮะของตัวเขาเอง แม้ว่าเขาจะซื้อผ่านเราหรือไปซื้อเองที่สาขาก็ไม่เกี่ยงครับ คะแนนเหล่านี้มันจะขึ้นมาหาเราหมดเลย เพราะฉะนั้นสินค้าของ Join&Coin มีวัตถุประสงค์เพื่อการนี้ เพื่อเปิดใจไม่ได้ขายเพื่อเอากำไร ดังนั้นถ้าเกิดใครอยากจะสร้างรายได้อีกหนึ่งช่องทางด้วยสินค้าของ Join&Coin นะฮะต้องคิดไว้เสมอครับว่าธุรกิจ Join&Coin สร้างสินค้าที่ดีมีคุณภาพเพื่อเปิดใจ เพื่อสร้างโอกาสในการมีรายได้คืนกลับจากการดึงคนเขาเข้ามาสู่ระบบด้วยความประทับใจในตัวสินค้า แล้วมุ่งหวังให้เขาเนี่ยได้เอาความประทับใจนี้ไปบอกต่อให้กับผู้คน เพื่อให้เขานะฮะไม่ใช่เราเพื่อให้เขาสามารถที่จะสร้างรายได้ต่อไปได้อีกไม่รู้จบ เราไม่ใช่รวยคนเดียวนะฮะเราไม่ทำงานบนหลังคน เขาประสบความสำเร็จเราถึงจะประสบความสำเร็จ เพราะฉะนั้นเราจะทำทุกๆวิถีทางเพื่อให้เขาประสบความสำเร็จ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเพื่อนๆสมัครสมาชิกกับผม ผมก็ต้องทำทุกวิถีทางเพื่อให้เพื่อนๆประสบความสำเร็จในรูปแบบในสไตล์ของเพื่อนๆให้เพื่อนๆไปต่อได้ให้เพื่อนๆยังคงทำธุรกิจนี้ต่อไป มีรายได้คืนกลับจุนเจือครอบครัว พอเพื่อนๆมีรายได้คืนกลับจุนเจือครอบครัวปุ๊บเพื่อนๆก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยธุรกิจนี้ได้จริง เพื่อนๆก็จะไปต่อ สินค้าดีมีคุณภาพรายได้ก็มีอีกใครบ้างไม่อยากได้ เพราะฉะนั้นผมก็ต้องทำให้ได้แบบนี้ เมื่อผมทำแล้วเพื่อนๆอยากจะขยายสาขาอยากจะขยายองค์กรต่อ เพื่อนๆก็ทำในรูปแบบนี้เหมือนกับผมเนี่ยกับคนที่เราแนะนำมาใหม่เท่านี้เองครับ สรุปนะฮะสินค้าของ Join&Coin มีเอาไว้เพื่อเปิดใจไม่ใช่ค้าขายเพื่อเอากำไรเป็นหลักครับ เรื่องกำไรมันเป็นเพียงแค่น้ำจิ้ม เรื่องคะแนนปันผลก็น้อยนิดครับ แต่เขาเน้นในเรื่องของที่ว่าอยากให้เปิดใจลูกค้า แล้วให้เขาเข้ามาสู่ระบบของธุรกิจ Join&Coin แล้วแนะนำชวนเขาเข้ามาสู่เครือข่ายผู้บริโภคของเรา และสอนให้เขาแนะนำบอกต่อผู้คนที่เขารู้จักต่อไปอีกหลายๆทอด หลายๆทอด หลายๆทอด ส่งต่อไปแบบนี้เป็น step เป็นขั้นเป็นขั้นเป็นขั้นแบบนี้ นี่แหละครับ คือวัตถุประสงค์ในสินค้าธุรกิจ Join&Coin Corporation ครับ ถ้าเกิดว่าใครเห็นว่าเฮ้ยมันมีโอกาสเว้ยมันน่าสนใจเว้ยโอกาสนี้มัน work เว้ยก็ติดต่อผมได้ครับ ตามที่อยู่ที่ขึ้นอยู่ตรงนี้ และผมหวังว่าเราจะมีโอกาสได้ร่วมงานกันในเร็ววันนี้นะครับ สวัสดีครับ